สวัสดีเวลายามเย็นอาหารใกล้จะมาแล้ว มารอกันเพียบเลย โอ้ เดี๋ยวเก็บไข่พวกคุณก่อนนะ รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ กำลังคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากันอยู่ สับมะละกอ แหน่แดง อืม อืมมีแต่ตัวอ้วนๆเลย อืมอืม โอ้ย น่ารักจังเลยเนาะ บินมาเกาะหัวฉัน โอ้